เพื่อนๆเมียผมเห็นอะไรไม่รู้ครับเป็นแสงนะครับแวบๆๆ ที่หนึ่งสองเป็นฝูงลิงนะครับเพื่อนๆฝูงลิงอ่าน่าจะเป็นลิงเสนนะครับผม เพราะว่าผมเห็นตัวใหญ่นะครับใหญ่มากเลย นะครับ กระโดดลงไปทางข้างสันนะครับผม ฝ่ายซ้ายนะครับแล้วก็ไปฝ่ายขวา หลายตัวเหมือนกันนะครับฝูงนี้ผมเห็นอยู่ประมาณสักห้าสิบตัวนะครับเมื่อตะกี้ผมถ่ายไม่ทันนะผมผมเอากล้องออกจากถุง นะครับ ฝนมันตกหนักเลยนี่ยังมีอยู่นะครับนี่ ตัวใหญ่นะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเดินเรื่อยๆนะครับไปข้างใน สวัสดีครับผมพบกับผมเด็กในหมงกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมผมจะมานอนห้างเก่านะครับมาสำรวจห้างเก่าตอนที่ผมเดินขึ้นมานะครับผมเปียกหมดเลยครับทั้งตัวโดนฝนมาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเดินตากฝนมา ก็โอเคเดี๋ยวไปเช็คห้างกันก่อนนะครับเป็นห้างเก่านะครับผมตรงนี้ ไม่รู้ว่าอ่าจะผุพังหมดแล้วยังนะครับ ห้างตรงนี้ก็ประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะครับ น่าจะได้นะครับเดาๆเอา เดี๋ยวผมขึ้นสำรวจก่อนนะครับ น่าจะตรงฝาเถิน ผมว่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้อง เอาเชือกขัดเพิ่มนะครับเพราะว่าเชือกมันเป็นรอยแบบคล้ายๆว่าผุนะครับ ผุเกือบหมดทุกเส้นเลยนะครับผม เดี๋ยวต้องเอาเชือกขัดใหม่นะครับ เนี่ยครับเราต้องผูกแบบนี้นะผมผูกเคล้นไว้นะครับเชือกมันผูกมาแล้ว ผมกลัวว่ารับน้ำหนักสองคนไม่ไหวนะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปอีกต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะซ่อมห้างใหม่หมดทุกจุดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมานั่งคุยกันข้างบนนะครับว่าเดี๋ยวผมจะ น่าจะก่อไฟข้างบนทำหลังคานะครับผมเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ ตอนนี้นะเพื่อนๆขึงผ้าใบเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่าจะขึงได้ไม่ตึงสักเท่าไหร่เพราะว่ามันที่มันจำกัดนะครับผมมันอยู่ข้างบนด้วย เดี๋ยวผมจะทำบันไดนะครับขึ้นไปแล้วก็จะหาทำเลหุงข้าวนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอยู่นะครับบนนู้นถ้าหุงข้าวไม่รู้หุงได้เปล่า ผมว่าน่าจะหุงข้าวข้างล่างก่อนแล้วก็พาไปข้างบนนะครับส่วนเรื่องก่อไฟไม่แน่นะครับเดี๋ยวจะก่อข้างบน ต้องดูก่อนนะครับถ้าว่าก่อได้จะก่อข้างบนนะครับ ก็ เดี๋ยวไป ทำบันไดก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เพื่อนๆหุงข้าวนะครับ กำลังหุงอยู่นะครับผม ตอนที่ผมเดินมานะครับ ระหว่างทางที่ผมเดินมาผมได้เจอกับฝูงลิงด้วยนะครับวันนี้ ก็เป็นลิงเสนนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้มันอยู่กลางใจป่านะครับเป็นป่าดิบเขานะครับผมมีต้นไม้นานาพันธุ์นะครับต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้น แล้วก็มีสัตว์ดุร้ายนะครับผม น่าจะมีแบบหลายชนิดอยู่นะครับผมไม่กล้าพูดสักเท่าไหร่นะครับมาอยู่ใกล้ต้นไทรนะครับผมวันนี้ มาอยู่ใต้ห้างเก่านะครับ โคนไทรเดี๋ยวคืนนี้ผมจะนอนตรงนี้นะครับผม ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะผูกเปใต้ผ้าใบนะครับผมที่ขึงไว้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหุงข้าวให้สุกแล้วก็แกงผมได้ห่อแกงมาจากบ้านนะครับสองแกงนะครับผมเพราะว่าไม้ฟืนมันเปียกนะครับบริเวณในป่านี้มันหายากที่ว่าแห้งๆมันหาไม่ได้นะครับเลยคิดว่าห่อแกงมาจากบ้านนะครับสองแกงแล้วก็มาหุงข้าวในป่านะครับเพื่อได้มีแบบบรรยากาศกลิ่นควันหน่อยๆนะครับก็ใช้ได้แล้ว เพราะว่าผมมาเปลี่ยนบรรยากาศนอนนะครับคืนนี้ท่ามกลางสายฝนนะครับ แต่แต่ตอนนี้มันเล้งแล้วนะครับเมื่อตอนที่ว่ามานะฝนหนักเลยนะครับผมไม่รู้ว่าคืนนี้สัก ฝนจะตกหนักไหมไม่รู้นะครับผมก็รอติดตามชมกันได้เลยโอเคนะครับผม โอเคครับตอนนี้ ครับผมได้ขนของขึ้นมาข้างบนห้างเรียบร้อยนะครับแล้วก็ข้าวก็สุก แกงนะครับคดมาจากบ้านนะครับผมห่อมาจากบ้านแกง แล้วก็ก่อไฟบนนี้นะครับเพื่อไล่ยุงสักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยก่อนที่จะกินก็ จะตักให้เจ้าที่ก่อนนะครับผม นะครับตั้งไว้ก่อนนะครับ แกงที่ว่าผมห่อมาก็เนี่ย ผัดหมูนะครับผม กับลูกเขือ นี่ก็เป็นผัด อ่า สับปะรดกับหมูนะครับผม โอเค ครับ โอเค เดี๋ยวผมชิม ผัดหมูกับสับปะรดก่อนนะครับ โอ้โหบรรยากาศ ควันควันไปทางนู้นก่อน อืม ผ่านผ่าน สุดยอดมากเลยเพื่อนๆ ตอนนี้ผมว่าน่าจะประมาณ ห้าโมงนิดๆนะครับ เรานั่งอยู่บนสันเขานะครับผม บน ห้างต้นไทรนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวก่อนนะครับเพื่อนๆ ควัน ตอนนี้นะเพื่อนๆผมก็ได้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็นั่งดูบรรยากาศชิวๆอยู่นะครับผมมืดแล้วนะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนเสื้อนะครับผมเปลี่ยนเสื้อตัวนอก นอนคืนนี้นะครับผม ก็ได้ยินเสียงไอ้พวก ลิงเลจิ้งหรีดนะครับผมแล้วก็หอยที่ผมว่านะครับเป็นตัวกระปาดที่ เอฟ ซี บอกนะครับผม บรรยากาศโคตรหนาวเลยนะครับเพื่อนๆคืนนี้โอ้โห โหคืนนี้ไม่รู้จะ หลับเปล่าบรรยากาศหนาวเกินนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ผูกเปไว้นะครับใกล้ๆแล้วก็ขึงผ้าใบนะครับบนห้างตรงนี้นะครับตอนแรกผมคิดว่าจะไปขัดห้างอันใหม่นะครับแต่พออยู่ๆผมก็เดินเรื่อยๆนะครับฝนก็ยิ่งตกลงมาเรื่อยๆ ก็หาทำเลไม่ได้นะครับก็เลยมานอนห้างอันเก่านะครับผมได้ซ่อมแซมอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็เนี่ยที่เห็นนะครับผม เหนื่อยมากครับวันนี้โห เนี่ยครับระหว่างตรงนี้ที่สันตรงนี้นะครับฝ่ายซ้ายก็เป็นหมู่บ้านฝ่ายขวาก็เป็นหมู่บ้านนะครับซึ่งหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งห่างกันประมาณสี่กิโลนะครับแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งห่างกันประมาณเจ็ดกิโลนะครับกับหมู่บ้านนะครับ เนี่ยบนสันเขาตรงนี้เป็นป่าลงไปข้างล่างเลยนะครับ เป็นป่าใหญ่ตรงนี้นะครับ
เอาแคบเล่นจ้ะ มันคิดได้ไง
เอา อะไรวะกินเบ็ดจังนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวผม ขอตัวนอนดีกว่านะครับเพราะว่าแบตมันขึ้นแบตเตอรี่มันขึ้นแดงนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เก็บ บรรยากาศพรุ่งนี้เช้านะครับผมก็เดี๋ยวขอตัวนอนก่อนดีกว่าวันนี้เหนื่อยด้วยนะครับผม ก็ใครที่รอคลิปของผมนะครับขอตะกิดขอตะกิดใครที่รอคลิปของผม คลิปบ้านล้างนะครับผมเดี๋ยว อี พี หน้านะครับแน่นอนรวบรวมสมาชิกได้ก็ไปนอนเลยนะครับผมก็ขอตัวก่อนนะครับคืนนี้หลับก่อนราตรีสวัสดิ์นะครับผม
ใส่
อะไร
เป็นเส้นปุ๊บ เส้นเส้น
อะไร
ลูกหอม
ไหนอ่ะ
เขา
ไหน
เขา เขาหวังมาตื้นด้วยเขา นั่นนะไหนไหน นั่นนั่นนั่น เห็นไหม
อืมไม่เห็นเลย
เห็นไหมที่ไหน
ไม่รู้ โอ้เพื่อนๆเมียผมเห็นอะไรไม่รู้ครับเป็นแสงครับแวบแวบแวบ เฮ้ยขนลุกเลย ไม่ไม่ไม่
เออแต่ว่ามันที่ไหน
เป็นตาสัตว์มา
อืม เสียง
เออนอนวะ
เสียงแบบ
นอนนั่ง
จริง
รับได้ อะไร ไม่นะ อืม อะไรอ่ะ อืมเป็นเหลืองจริง
มันก็คืออะไรที่
อืม เพื่อนๆผมเห็นแสงอะไรไม่รู้นะ ลอยมาข้างล่างเลย ไม่รู้ว่าเป็นแสง
มาเดี๋ยวนี้
แสงของไหนผ่านมา
มามาเดี๋ยวนี้
มาแล้ว
อืม
แสงอะไรวะ นี่ โอ้ยน่ากลัวจัง
อยากจะ ค่ะ ไม่มาได้อยู่ค่ะ อาจจะเป็นอะไรก็ได้
อืม โอ้แสงอะไรวะเยอะอันตราย ถ้าเป็นไข่เหมือนมาทับเรา มันเป็นเหมือนรถบานนะ มันรถบาน ผมว่าน่าจะกลับบ้านเลย ผมอยากกลับบ้านจริงๆ ไม่อยากอยู่ไม่อยากนอนแล้วทีนี้ โอ้มาพักผ่อนสบายโอ้ตะโกน ขนลุกเลย ไม่รู้นะคิดไว้ทางดีไว้ก่อนผมว่าน่าจะเป็นรอยเท้า